ราตรีนี้อากาศเย็นยะเยือกใช่ไหมคุณ หวังว่าคุณคงสบายดีนะ เพราะเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน เรื่องมันเกิดขึ้นที่โรงเรียนเก่าแก่แห่งหนึ่ง โรงเรียนที่คุณเองก็อาจจะเคยได้ยินชื่อ หลังเลิกเรียน ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมที่พัดหวีดหวิวหลอดผ่านหน้าต่างบานเก่าๆ ครูเวรก็กลับไปหมดแล้ว เหลือเพียงภารโรงที่กำลังเก็บกวาดอยู่ห่างๆ แต่คุณรู้ไหม ในความเงียบนั้น มันกลับมีเสียง เสียงกระดิ่ง ดังแว่วมา ติ๊ง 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 เสียงกระดิ่งที่ควรจะหยุดดังไปแล้วหลังเคารพธงชาติ เสียงกระดิ่งที่ผูกไว้กับเสาธงหน้าโรงเรียน มันดังขึ้นเองในยามวิกาล ตอนแรกทุกคนคิดว่าหูฝาด แต่เสียงมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ติ๊ง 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 เหมือนมีใครบางคนกำลังเขย่ามันเบาๆ แต่ต่อเนื่อง วันต่อมาเรื่องเสียงกระดิ่งดังเองเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วโรงเรียน นักเรียนหลายคนเริ่มหวาดกลัว บางคนบอกว่าเห็นเงาตะคุ่มๆอยู่แถวเสาธงหลังเลิกเรียน เงาของเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนเก่าๆ ผมยาวปิดหน้า และในมือถือกระดิ่ง คืนนั้นผมตัดสินใจไปพิสูจน์ ผมซ่อนตัวอยู่ในห้องสมุดจนกระทั่งถึงเที่ยงคืน ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง จนกระทั่งเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ง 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 ผมค่อยๆ ย่องบอกไปตามเสียง หัวใจเต้นรัว เหงื่อเย็นเยียบ ผมเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หน้าเสาธงจริงๆ เธอหันหลังให้ แต่ผมรู้เธอจ้องมาที่ผม ผมพยายามจะเข้าไปถามเธอว่าเป็นใคร แต่ทันใดนั้น เธอก็หันมา และสิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่ใบหน้า แต่เป็นความว่างเปล่า และเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้น ดังขึ้น ดังขึ้น จนแสบแก้วหู ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป รู้ไหมว่าทำไมเธอถึงเขย่ากระดิ่ง เธอกำลังเรียกวิญญาณที่ยังหลงเหลือให้กลับมา และคุณล่ะ คุณเคยได้ยินเสียงกระดิ่งดังเองบ้างไหม ถ้าได้ยินอย่าได้ทัก เพราะบางทีเธออาจจะกำลังเรียกคุณอยู่ก็ได้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าที่น่าขนลุกกว่าเดิม